ปลาเขาหมดเลยครับ นี่ ปลาคอใหญ่ครับ อื้อหือ จักมาจะใส่ หลายขนาด โอ้ บอน สวยๆครับ อือหือ ยอดหมาเนี่ยนะครับปลาคอใหญ่สองตัวครับ มันไม่เห็นจักเทียแล้ว สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจนะครับมันนี่กับบรรยากาศตอนหกโมงนะครับข่าวเขียวๆ นะครับ กับพาพี่พาน้องครับมาใส่เบ็ดนะครับ หกโมงแล้วนะครับแดดก็ยังร้อนอยู่นะครับ นี่ใส่เบ็ดนะครับเบ็ดก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบหลังโดยประมาณนะครับเงียก็เป็น ใส่เดือนน้อยครับใส่เดือนคดครับ นี่นะครับ หกโมงแล้วครับแดด แดดก็ยังร้อนอยู่นะครับฝนมาตก นะครับรับชมน้ำกันครับ นี่คือหลังสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวยังมาแรง มาลุ่นมายามน้ำกันครับว่าสิมีความหมานบ่ สิมีโตให้ท่านชมได้รับชมเบิ่งบ่เนาะครับ โอเคครับมาแรงพอกันไหมครับ นี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วครับมายามเบ็ดน้ำกันนะครับพาพี่พน้องมายามเบ็ดครับ ไปครับหลังแรกนะครับ หลังแรก หล่อนมั้งครับ อืมก็หล่อนครับ อีเดียนหน่อยยังเหลืออยู่ครับเป็นไปได้ยังไงปกติมันจะหล่อนดีนะครับ ไปต่อครับ อ่านี่โดนปลาครับปลา ปลาคอปลาคอน้อยครับ โดนครับมีพัน ขึ้นมาพี่นะครับ นี่ขี้เลิก ไว้ปัก ปักปัก ครับหลังต่อไปนะครับ หล่อนบ่เนาะ เอ้า เงียยังอยู่ครับท่านได้หล่อนเลยครับ อืมเป็นไปได้ยังไง ปกติมันหล่อนดีนะครับ เอาละครับหลังนี้ถึงอย่างเนาะ คันจมน้ำเลยครับ อยู่เนาะ คันจมน้ำเลย โอ้ไปอยู่ ไม่อยู่เลยครับ อืมเกี่ยว ถึงยังนะครับเกี่ยวเพราะมันยังปลาไหลอ่ะ มึงครับพี่น้องครับ ใส่กุ้งไว้หลังหนึ่งปากท้อนะครับตากุ้งครับมึงครับแดงไว้เลยครับ มันจะมีลายในกำอื่นเสามาลุ้นน้ำกันครับนี่ ถ้าเห็นนี่กันก็ว่าลายเติบด้วยนะครับ กุ้งหลายครับปีนี้ ใส่ยังไงก็ได้ครับ ว่า ใส่ไว้นี่สองหลังครับ กุ้งครับ นี่เสามาลุ้นน้ำกันครับเป็นหลังหนึ่ง ที่ได้เพราะ ใส่ก้อยปะครับ กุ้งเต้นนะครับ สาวมาลุ้นครับพยายามไปต่อครับ ไปครับ ยามกันครับ เอา เอาแล้วครับปลายังเนาะครับ อืมอืมงูปลาคอครับ อืมใสสวยครับ อืม ไม่ได้ยินเสียงพยายามล้างนี่บ้างครับ แม่ครับยังครับมูลครับ ปลาเขามูลเลยครับ นี่ ปลาคอใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ใสสวยเลย สองหลังติดเลยนะครับ สวยงาม ครับขออนุญาตเจ็บปากนะครับ โอ้ ขอหน่อยครับนี่ก็ปลาลูกคอกหน่อยหนึงครับ กินเบ็ดเสย อมเบ็ดเจ็บอะไรครับ เบ็ดเบอร์สิบเจ็ด โอ้นี่ก็ปลาลูกคอกหน่อยหนึงก็กินเบ็ดเนาะตายแล้วครับ โอ้เบื้องหลังนี่ครับคันจมเลยครับ อยู่วะเนาะ ตัว อยู่หรือเปล่าไม่ดิ้นไม่ดิ้งโอ้ โอ้ไปอยู่ครับ ไม่อยู่เลย ไปอะไรคือสองดินอย่างเงี้ย ไปนะครับ รุ่นนะครับ ปลาค่อนปลาช่อนปลาข้อน้อยครับ ตัวปลาใหญ่นะครับ อย่าใส่ถุงกันครับ ไปครับหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ เอาเอา ดึงครับเอาอีกแล้วครับปลายังครับ ปลาช่อนครับ อืมมารุดนะครับกินเล็ก มาคอไม้ครับ ไม่รุ่นกำลังที่ไงครับ อนาคตของชาติ อ๋อ อืมเอาอีกแล้วครับ อันนี้ก็เอาอีกแล้วครับปลายังนะครับ อืม อืมปลาดุกครับ หลุดบ่ ไอ้สวยครับกำลังงามครับทอง กลมป้อเลยครับ เฮียอาหารลายครับตอนนี้ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ ปลายัง อยู่ปะ อืม ปลาดุกครับ ปลาดุกอย่างนี้ใส่งามเลยครับจะรุ่นนี้เลยครับ สวยครับนี่ ตัวตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ใสสวย สวยงาม อันนี้ก็กินเลือกนะครับว่าหลุดแล้วครับ กินเลือกครับ ปดนี่ก็ตายแน่นอน ครับเก็บปลากันครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับปลา ขอหน่อยนะ ขอหน่อยครับ ชั่นน้อย กินไปเลยครับ หลังนี้ก็โดนนี่แล้วครับ แต่ว่าปลายังครับ อืมปนครับ ปลาดุกครับ เอาหลุด หลุดไปแล้วครับ เงี้ยเลยอดเลย เอ๊ะหลังนี้เบ็ดหายเลยครับ ไปใส่น้อยไปเห็นเบ็ดครับ น้ำหาเบ็ดครับ แม่นี่ครับพี่พี่ครับ อืมปลายังไม่ถอนเบ็ดครับ เอาปลาคอง่ายครับ อือหือ อือหือ ปลาคอง่ายครับไม่นี่ ไปสวย เก็บโลไปแล้วครับตัวนี้ อือถึงกับเบ็ดถอน สวยๆครับ อือหือ ยอดงามเลยครับตัวนี้ ปลาเกา เบ็ดถอนไปเลยครับ ให้มันเข้าไปกลางนะเดี๋ยวมีจันแล้วครับหาไปเห็นดอก ใครโยนไปขังเท โอ้ เจ๊ครับเจ๊ปลากันครับ อ๋อ หลังนี้กับเบ็ดถอนอีกแล้วครับพี่น้อง เราเห็นแล้วครับ เบ็ดจมน้ำอยู่บนครับ แม่ ปลายัง โอ้ ถอนเลยครับ คุณครับก็เขาพันอยู่คุณ ปลายังไปเป็น พันให้พันเนี่ย นี่ตัวไป ปลาไหลบ่ ปลาไหลครับปลาไหลหน่อย อืมอันนี้ตายครับปลาไหล นะครับปลาไหล เห็นไหมครับ โตมัน งานปลาข้อใหญ่ อืมมันขาดเลยครับ เบาครับ อันนี้ตายครับ เบานะครับ ปล่อยมันไปครับ ก็เอาอีกแล้วนะครับ ปลายังครับ นุ่นดึงอยู่ในไหนครับ ปลาอะไร อืมช่อน ช่อนน้อยครับ ตอนนี้ไงนะครับส่วนใหญ่ครับแล้วครับเจียวเขาพอดี ได้ ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย พอได้อยู่นะครับ ก็สรุปยอดค่ำคืนนี้นะครับผมหมานอยู่นะครับปลาคอใหญ่สองตัวครับ ปลาดุกอีกสองตัวครับหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มื้อเช้าก็มาพอกันไหมครับว่าจะ หมานส่ำใดนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ ลาไปก่อนครับมื้อเช้าพอกันไหมครับ สวยๆครับใส่เก็บโลไปแล้วครับ มันๆครับ สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็มายามเบ็ดนะครับมากู้เบ็ดแล้วนะครับ มาลุ้นมาชมกันต่อนะครับว่ายามมื้อเช้านี่สิได้โตสิหมานบ่ครับแต่เมื่อคืนนี่คือว่า หมานอยู่นะครับคอใหญ่ โอเคครับพยายามกันครับ ชมบรรยากาศครับโอ้ข่าวเขียวๆครับ ได้ปุ๋ยแล้วกำลังงามเลยครับ อืม อืมเอาแล้วครับหลังนี่โดนอย่างน้อย พัน อุ่มๆเลยครับ พันครับพันแน่เลยอยู่ปะไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ พันก็เขา ไปไม่อยู่ครับ ไป หลุด นะครับเขาพยายามรอบครับวางถิ่มไว้บ้างครับ ทีนี้ยังไม่เข้าป่ะครับ วางถิ่มไว้ซื้อๆนะครับ อู้ เต่า นี่เต่าเขาเลยครับ มาใส่กระดอกกระแดเลยครับ เต่าสามตัวครับ นั่นกับเขาครับเจ็ดตัวครับเขาเขาเนี่ยจักมาจะใส่ หลายขนาด โอ้ยมาเขาเป็นยังเนาะ เยี่ยประหยัดไปกันครับ ไปเตากันครับ ปลาเขาหน่อยครับ หลังนี้ก็เห็นตัวขาวๆอยู่ครับอยู่ในน้ำครับ ตายแล้วครับ ปลาคอ อืมหลังนี้ครับพันกอคอ เบ็ด โค้งลงจมลงน้ำครับ ปลายังครับ อยู่บ่ครับ มีตัวปะ โอ้ มันบ่อยู่ครับ พันหนักพันแหน่ ดึงมันจนจมครับนะ ไม่บ่มีตัวครับหลุดไปแล้ว หยุดหยุดหยุดครับ ไป ปลาคอครับ ใส่หนีมาหลายครับ หลายครับปลาคอ มันท่านใหญ่นะครับ เพิ่งก็เพิ่งก็มีน้ำนะครับ ปลาใหญ่ๆเลยก็หายากครับแล้วคือนี่ก็ถือว่า หมานอยู่ครับ ยังได้ ใส่นี่หลายครับ นั่นแหละครับเอาละคันนี้ จมน้ำเลยครับคัน ต้องแช่น้ำเลย แล้วครับที่มีโตปะโอ้ ปลาครับเห็นแล้วครับปลาขาวนะครับ โอ้ปลาดุกครับใส่สวยนะครับ ตายแล้วครับ ไม่โดนมายามแล้วครับตายไปแล้วครับ ใส่งามครับติดเป็นมินอยู่ ท้องไข่อังลอง ครับคันนี้ก็จมน้ำนะดึงแปลงครับดึงไปจมน้ำมุดน้ำครับ โอ้ ปลาไหลดิ มาแล้วครับปลาไหลหน่อย ครับ กูกุ้งสองหลังนี่นะครับมันคืนอยู่ว่ามันหลายแล้วครับ เห็นตาครับว่าบางแง่มันซอกครับ ว่ามันที่ มีหลายซ้ำไรครับ หมานซ้ำไรครับ โอ้พอได้อยู่ครับ กุ้งครับสดๆเลยครับ นี่ต่อหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ รูปยอดเสานี้นะครับพ่อได้ไปเติมกันหน่อยหนึงนะครับมันเป็นปลาตายนะครับ กับกุ้งครับไม่ได้กุ้งสดๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ
ตามหลังออกมันได้หลายตัวได้หลายกว่านี้อยู่